สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาวดีด้านซอม วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ในโอกาสพิเศษของการครบรอบฉลอง หกสิบ ปี ห้าสิบ ปี ยี่สิบห้า ปี และการปฏิญาณตนครั้งแรกของคณะซิสเตอร์ธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ค่ะ วันนี้เรามีซิสเตอร์ท่านหนึ่งที่เป็นซิสเตอร์ในคณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์มาแล้ว ห้าสิบ ปี สวัสดีค่ะซิสเตอร์วนิดา
สวัสดีค่ะ
หนูเป็นเกียรติและดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่วันนี้เราจะได้พูดคุยกันในเรื่องที่ท่านประทับใจ
ซิสเตอร์เองก็ดีใจนะคะที่จะได้มาเล่าเรื่องประสบการณ์ ที่ประทับใจตลอด ห้าสิบ ปีนี้ เพื่อขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อซิสเตอร์ รวมถึงพระพรมากมายที่ได้รับตลอดชีวิต สิ่งแรกที่อยากจะเล่าก็คือซิสเตอร์เองไม่เคยรู้จักคณะซาเลเซียนหญิงมาก่อนเลย ครั้งแรกที่พบก็คือที่โรงเรียนนารีวุฒิบ้านโป่ง ในเวลานั้น ซิสเตอร์ประทับใจความน่ารัก ความเป็นกันเองยิ้มแย้มแจ่มใส ขณะที่ท่านดูแลเอาใจใส่บรรดาเด็กๆเป็นต้นเด็กยากจน เวลาที่ท่านมาร่วมเล่นกับพวกเรา ท่าน เล่นเหมือนกับพี่สาว อย่างสนุกสนานเป็นกันเองมาก รู้สึกเหมือนกับอยู่ในครอบครัว สิ่งนี้เองที่ทำให้ซิสเตอร์อยากจะเลียนแบบอย่างของท่าน และกลับเป็นซิสเตอร์ธมอเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าประทับใจจริง ๆ ค่ะซิสเตอร์ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้ความสนใจและรับฟังเรื่องราวของซิสเตอร์วนิดามาลาวานกันด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และร่วมกันฉลองในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ โดยการเขียนจดหมายหรือแสดงความยินดี ด้วยการยิง คิว อาร์ Code หรือลิงก์อยู่ในใต้คลิปนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ